ปฐมกาลบทตี้ 16 นางซาราย เมียของอับรามบ่มีลูกหื้อต้าน และนางมีแม่ญิงสาวใจ๊จาวอียิปต์คนนึ่ง ซึ่งมีจื้อว่าฮาการ์ นางซารายจึงอู้กับอับรามว่า ผ่อเต๊อะ บ่าเดี่ยวนี้พระเยโฮวาห์บ่หื้อข้าเจ้ามีลูก ขอต้านกรุณาเข้าไปหาสาวใจ๊ของข้าเจ้า บางทีข้าเจ้าอาจจะได้ลูกโดยนาง และอับรามก็ฟังเสียงของนางซาราย ภายหลังอับรามอาศัยอยู่ในแผ่นดินคานาอันได้ 10 ปี๋แล้ว นางซาราย เมียของอับรามก็ยกฮาการ์ คนอียิปต์สาวใจ๊ของตั๋วเก่า หื้อเป๋นเมียของอับราม ผัวของนาง ต้านเข้าไปหานางฮาการ์ นางก็ตั้งครรภ์ เมื่อนางฮู้ว่านางตั้งครรภ์แล้ว นางก็ดูหมิ่นนายผู้หญิงของนางในใจ๋ นางซารายจึงอู้กับอับรามว่า หื้อความผิดของข้าเจ้าตกอยู่กับต้านเต๊อะ ข้าเจ้าหื้อสาวใจ๊ของข้าเจ้าไว้ในอ้อมอกของต้าน เมื่อนางฮู้ว่านางตั้งครรภ์แล้ว นางก็ดูหมิ่นข้าเจ้าในใจ๋ของนาง ขอพระเยโฮวาห์ทรงพิพากษาระหว่างข้าเจ้ากับต้าน แต่อับรามอู้กับนางซารายว่า ผ่อเต๊อะ สาวใจ๊ของเจ้าอยู่ในมือของเจ้า จงเยียะแก่เขาต๋ามตี้เจ้าเห็นควร เมื่อนางซารายเคี่ยวเข็ญหญิงนั้น หญิงนั้นก็หนีไปป๊นหน้าของนาง ทูตสวรรค์ของพระเยโฮวาห์ปะแม่ญิงนั้นตี้น้ำพุถิ่นทุรกันดาร คือตี้น้ำพุในตางตี้จะไปเมืองชูร์ ทูตนั้นจึงอู้ว่า ฮาการ์สาวใจ๊ของนางซารา เจ้ามาจากตี้ใด แล้วเจ้าจะไปไหน นางจึงทูลว่า ข้าพระองค์หนีมาหื้อป๊นหน้าจากนางซาราย นายผู้หญิงของข้าเจ้า ทูตสวรรค์ของพระเยโฮวาห์กล่าวแก่นางว่า จงปิ๊กไปหานายแม่ญิงของเจ้า และยอมอยู่ใต้อำนาจของเขา แล้วทูตสวรรค์ของพระเยโฮวาห์กล่าวแก่หญิงนั้นว่า เฮาจะหื้อเจื๊อสายของเจ้าทวีนักขึ้น ย้อนว่าจะมีคนจ๋ำนวนนักจ๋นนับบ่ถ้วน ทูตสวรรค์ของพระเยโฮวาห์กล่าวแก่นางว่า ผ่อเต๊อะ เจ้ามีครรภ์แล้ว และจะเกิดลูกจายคนนึ่ง จะฮ้องเขาว่าอิชมาเอล ย้อนว่าพระเยโฮวาห์ทรงฮับฟังความตุ๊กข์ของเจ้า เขาจะเป๋นคนป่า มือของเขาจะต่อสู้คนทั้งปวง และมือคนทั้งปวงจะต่อสู้เขา และเขาจะอาศัยอยู่ตรงหน้าบรรดาปี้น้องของเขา นางจึงฮ้องพระนามของพระเยโฮวาห์ผู้ตรัสแก่นางว่า พระองค์พระเจ้าผู้ทรงทอดพระเนตรข้าพระองค์ ย้อนว่านางอู้ว่า ข้าพระองค์ได้หันพระองค์ตี้นี่ ผู้ทรงทอดพระเนตรข้าพระองค์ตวยกา เหตุจาอั้น จึงฮ้องจื้อบ่อน้ำว่า เบเออร์ลาไฮรอย ผ่อเต๊อะ อยู่ระหว่างเมืองคาเดชกับเมืองเปเรศ นางฮาการ์เกิดลูกจายคนนึ่งหื้ออับราม อับรามจึงฮ้องจื้อลูกจายต้านซึ่งนางฮาการ์เกิดออกมาว่า อิชมาเอล เมื่อนางฮาการ์เกิดอิชมาเอลหื้อแก่อับราม อับรามอายุได้ 86 ปี๋